เปิดตัว realme GT Neo หก อัปเกรดชิปเซ็ตมาใช้ Snapdragon แปดs Gen สาม ชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สเปคหน้าจอจัดเต็ม แต่ตัดจุดเด่นอย่างไฟ RGB ด้านหลังออก และยังไม่ให้กล้อง Tele มาเหมือนเดิม ทำให้ราคาเปิดตัวที่จีนถูกกว่ารุ่นก่อน ไปชมสเปคและราคากันได้เลย realme GT Neo หก มาพร้อมหน้าจอ LTPO OLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz ค่า touch sampling rate boost ได้ถึง สองพันห้าร้อย Hz รองรับ Pro XDR Display ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus สอง ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon แปดs Gen สาม ระบบระบายความร้อน ที ดี วี ซี Cooling System หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM UFS สี่จุดศูนย์ กล้องหลังให้มา สอง ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อมกันสั่น OIS และเลนส์ Ultra Wide Sensor ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ลำโพงสเตอริโอคู่ รองรับ Dolby Atmos Hi-Res Audio ส่วนรูหูฟัง สามจุดห้า ถูกตัดออกไปแล้ว การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ระบบสั่น X-Axis Linear Motor รองรับการกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสาม NFC และ Infrared Remote ในด้านราคา realme GT Neo หก มีให้เลือก สาม ความจุ สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาท สิบหกบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ราคาประมาณ หมื่นสามพันแปดร้อย บาท และ สิบหก กิกะไบต์บวกหนึ่ง เทราไบต์ราคาประมาณ หมื่นห้าพันสามร้อย บาท ทั้งหมดนี้เป็นราคาเปิดตัวที่จีน ซึ่งในตลาด global จะกลายเป็นรุ่นหลักอย่าง realme จี ที หก นั่นเอง หากเอา GT Neo หก มาเทียบกับรุ่นปีก่อนอย่าง GT Neo ห้า เรารู้สึกว่ารุ่นเก่ายังแอบดูน่าสนใจกว่าด้วยซ้ำ นอกจากด้านชิปเซ็ตกับหน้าจอ LTPO และกล้องหน้าแล้ว ตรงส่วนอื่นๆแทบไม่ได้ต่างจาก GT Neo ห้า เลย โดยเฉพาะด้านกล้องที่ยังไม่ยอมใส่เลนส์ Tele มาให้สักที แถมยังตัดจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ออกไปอีก นั่นคือไฟแจ้งเตือนสถานะ Awaken Halo RGB Light ที่ด้านหลังตัวเครื่องนั่นเองทำให้การดีไซน์ด้านหลังก็จะดูโล่งๆ ไม่ค่อยมีอะไรเท่า GT Neo ห้า เหมือนกัน แต่เพราะแบบนี้ realme GT Neo หก ถึงได้เปิดราคามาถูกกว่ารุ่นปีก่อนเกือบ สองพัน เลยทีเดียว ส่วนจะเข้าไทยในชื่อ realme GT หก ไหมก็พอจะมีโอกาสเหมือนกัน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe perthviewpoint เอาไว้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆ แน่นอน